ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านพามาชมการปิดเตาถ่านเนาะครับ ที่เผาไปแล้วเนาะครับ มีคำถามถามมาเนาะครับว่า ควันหมดส่ำใด ปากเตาเป็นจั่งใด จั่งสิมาปิดเตาถ่านได้เนาะครับ เดี๋ยวสถานีถ่านพามาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ตัดไม้บักม่วงมานะครับ ครับ อาจารย์เชื่อนะครับ เพิ่นให้ฟรีนะครับ เลยไปเอามา พอดีกลับมาก็มาเบิ่งเตานะครับ เบิ่งข้างนอกก่อนนะครับ เตาก็จะเป็นสีแดงสุกนะครับ ออกสีม่วงๆแดงๆนะครับ นี่คือเตาไหม้ทั่วหมดเตาแล้วนะครับ เนื้อดินจะแดงสุกจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ ว่าควันหมดส่ำใดเนาะครับ นี่ครับ หลังจากเผาไปหลายมื้อแล้ว ประมาณ 3 มื้อแล้ว ควันจะออกน้อยๆนะครับ นี่คือแนมเห็นบ่ครับ นี่ควันออก กล้องโทรศัพท์มันอาจจะบ่เห็นเนาะครับ แต่สถานีถ่านจะมาเบิ่งที่ปากเตาแล้วก็ควันหมดเนาะครับ ปากเตาจะเป็นสีขาวๆจั่งซี้เนาะครับ นี่คือปิดได้นะครับ แล้วก็ควันก็หมดนำครับ คือว่าปิดได้เนาะครับ แต่ถ้าเทียบกับเตา ฮูดูดอากาศของเตานะครับ ก็จะบ่มีสีขาวนำปากเตานะครับ ให้เบิ่งปากเตาใดเตาหนึ่งก็ได้เนาะครับ ที่ควันมันออกแล้วก็เป็นสีขาวๆประมาณจั่งซี้นะครับ นี่แสดงว่าปิดได้แล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเทียบกับฮูอากาศอีกฮูหนึ่งนะครับ นี่คือฮูดูดอากาศนะครับ จะบ่มีสีขาวนะครับ ก็เป็นดำตามปกตินะครับ นี่คันเบิ่งฝั่งนี่จะเห็นควันออกน้อยๆนะครับ ถึงจะมีควันออกหน่อยนึง มาเรื่อยๆก็ปิดได้นะครับ บ่จำเป็นต้องรอควันหมดนะครับ ครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ ว่าเผาถ่านแล้วสิปิดตอนใดมื้อใดเนาะครับ นี่ครับ สถานีถ่านเผาแล้วก็มาปิด กำลังสิมาปิดมาเบิ่งนะครับ คือตอนนี้พร้อมปิดแล้วนะครับ รับรองว่าสุกชัวร์ครับ เป็นถ่านแน่นอนนะครับ นี่คือสูตรของสถานีถ่านนะครับ เป็นถ่านเตาดิน เตาดินโบราณที่ปั้นกันเองนะครับ ครับ วันนี้มาตอบคำถามมาแล้วเนาะครับเนาะ ว่าผู้ที่สิปิดเตาถ่านเนาะครับ แต่ก็แล้วแต่ละพื้นที่เนาะครับ สูตรไผสูตรมันเนาะครับ แต่คันยึดสถานีถ่านก็เบิ่งเอานะครับ ว่าพอให้ความรู้ได้นะครับ บ่น้อยก็หลาย อันนี้เบิ่งภาพรวมๆของสถานีถ่านมื้อนี้มาแต่ตัดไม้เนาะครับ เป็นไม้บักม่วงนะครับ ก็ถ้าเผาสดๆก็ถือว่าเป็นถ่านดีอยู่ครับ ครับ มื้อนี้สถานีถ่านและทีมงาน ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ